สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ โดยนายอดุล ภูปลื้ม ได้รับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดภัย โดยได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ความปลอดภัยในระดับสำนักงานเขตพื้นที่ ระดับสถานศึกษา ซึ่งหัวใจหลักสำคัญคือการจัดทำแผนเผชิญเหตุ รายงานผลการดำเนินงานภายใน 24 ชั่วโมง มีการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาปลอดภัยจำนวน 9 แห่ง ร้อยละ 80 ของสถานศึกษาทั้งหมด ตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า แอลกอฮอล์ และสุขภาวะ โครงการเสริมสร้างความปลอดภัยทางถนนในกลุ่มเด็กและเยาวชน ด้วย TSY โปรแกรม จังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการส่งเสริมการพัฒนาทักษะความปลอดภัยทางน้ำวัยรุ่นวัยเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ ได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนจำนวน 14 คน ภัยจากไซเบอร์ ภาวะเครียด และถูกบูลลี่จำนวน 5 คน ภัยจากอัคคีภัยจำนวน 7 คน ภัยจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศจำนวน 1 คน ผลการดำเนินงาน 1. ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี 2565 ประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาระดับยอดเยี่ยม จากเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. รางวัลโล่ผลงานดีเด่น ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ประจำปี 2566 จากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเพชรบูรณ์ 3. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย จากอธิบดีกรมแรงงาน 9 ปีซ้อน ติดต่อกัน 9 ปีจำนวน 1 แห่ง ติดต่อกัน 7 ปีจำนวน 1 แห่ง ติดต่อกัน 6 ปีจำนวน 1 แห่ง ติดต่อกัน 5 ปีจำนวน 2 แห่ง ติดต่อกัน 4 ปีจำนวน 1 แห่ง ติดต่อกัน 2 ปีจำนวน 2 แห่ง และติดต่อกัน 1 ปีจำนวน 2 แห่ง จากอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 4. รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงินจำนวน 2 แห่ง จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ระดับทองจำนวน 8 แห่ง จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ระดับเพชรจำนวน 7 แห่ง และรางวัลรักษามาตรฐานระดับเพชร 1 ปีจำนวน 2 แห่ง จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุช เทียนทอง 5. โรงเรียนวังโป่งศึกษา ได้รับรางวัลชมรม To Be Number One ต้นแบบระดับเงินระดับประเทศ และได้รับรางวัลแกนนำชมรม Gen Z เยาวชนขับเคลื่อนการควบคุมยาสูบยอดเยี่ยม จากรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข